นี่ นี่โยมาเจอมาเจอภาพบาดตาบาดใจเลยนะครับตอนนี้
จัดการเลยจัดการเลยจัดการเลย
จัดการเลย ไปจัดการเลยไปจัดการเลยเดินไปเลยครับเดินเข้าไปเลย
มาแล้วมาแล้วมา
ไปเดินไปเลยครับ
มามาหาพี่น้องพี่หน่อย อยู่ได้มานี่อยู่ได้ มาแล้ว ญาติถอย
จับไว้จับไว้จับไว้
มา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 ตอนนี้ที่พาไปมา
ไปอุ้มไปอุ้มไป
เอามาละเอ้ยนี่ค่ะ
นี่เอาสวัสดีสวัสดีแนะนำแนะนำแนะนำ
นี่บันชา
จ้าน้องสวัสดีครับ อายุดาไหนลูกสาวไหนคนไหน
อันนี้ คุณลุง สวัสดีคุณลุงกันนี่ด้วย
สวัสดีครับก่อนมานี่ลูก
เดี๋ยวยิ้มไปเปื่อยยิ้มไปเปื่อยเนาะเขาเห็นเห็นมาแล้วเขาจอบเห็นมาแล้ว
ซื้อน้องหยางเนาะ น้องยุดาน้องยุดาเนาะเออน้องยุดา
ไอ้น้องยูดา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแรงกันเหรอช่วงนี้เนาะ
นะครับโอ้
ไปอ่านคอมเมนต์เนอะมีแต่ผู้บอกว่าฝากตบเสียปูแนวเลย เออ
<laughs> การแสดงการแสดงเอ้ย
การเลย
เอ้ย
เออ เออ
โอ้นี่ครับความหน้าความตาดีใจครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ผมได้นี่ นี่ซื้อเพิ่งไม่ผมได้นี่
หลานสาวแล้วว่าน้ำของน้ำออกมาเด่นมิวสิกแบบนี้เด้อ
<laughs> อาจารย์
เป็นวัดเป็นวัดนะคะ
แฟนแฟนมันเป็นวัดนะครับเนาะ
จ้ะ
ดีใจครับดีใจแล้วบัดนี้ ดีใจดีใจ
เดี๋ยวตีบัตรนำฮะ
<laughs> นี่ อาจารย์ อาจารย์คือเก่าครับคือเก่านี่ครับบรรยากาศมัน ซึ่งนี่ครับนี่ครับแฟนเราก็มาหาเรียบร้อยพาลูกสาวมาหานะครับเนาะตอนนี้ อืม มาจอดรถก็เห็นภาพบาดตาบาดใจเลยกำลังถ่ายคลิปพอดี นั้น
จ้าก่อน จ้า
ดีใจไหมเห็นพ่อดีใจไหมลูกนี่
เอไม่อะไร
รถล่ม รถมาจักรยานล่มนา นาทะลอกเลยเห็นไหมเนี่ย เออ
มาให้กำลังใจคุณพ่อบอก
อืม
ใช่ไหม
นั่นนะ ตานี่ครับโอ้ดีใจอย่าให้ที่ล่ะทำนี่ก็จะให้มาอยู่เนี่ย
เฮ้ย มันเป็นการแสดง
เออ
เนาะ คุณแสดงคุณที่จริงดีคุณนั่นกับคุณโต
โอเคโอเค ว่าได้หลายช็อตอยู่หั่น
ไม่พอ ผ่านขายเลย
อาจจะต้องใช้เวลาอีกจากชั่วโมงอ่ะพ่อ
เพราะตอนนี้มันนิ่งอยู่ยี่สิบห้าครึ่งชั่วโมงในนิ่งรีวิวเก่าเนี่ยแต่ทีมงานบอกว่าน่าจะเข้ามา trending ครับพี่นะ
ตรวจสอบบ่
อืมน่าจะเกิดจาก YouTube ตรวจสอบคอนเทนต์นี้อยู่ครับเดี๋ยว
คุณยาบ้าน
จบมหกแล้วบ่เดี๋ยวนี้คือใส่ชุดมหาลัย
จะถ่ายเอ็มวีต่อ
สิบเอ็ดห้าหกเด็กบุรีรัมย์ให้เวลา YouTube และวิวนิดนึง
ไปถ่ายงาน
สิบเอ็ดห้าหกเด็กบุรีรัมย์เดี๋ยวก็ติด
เราติดตามเพลงใหม่เลยนะคะ
เอ้าเพลงใครครับ
เพลงน้องโฟค่ะ cover เอ็ม วี ค่ะ
เขาบอกเพลงไหนเขาบอกเพลงไหน
เพลง
แท้ๆไม่ไม่
วาสนา
วาสนายัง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 
เนี่ยบ่ อย่าลืมว่าสาธิตเป็นพระเอกเด้อ เออ cover วาสนาเข้าไปนะ cover เพลงวาสนาเข้าไปนะ
ได้
การแสดงเป็นตัวโกงมาจน
เดี๋ยว
พระเอกบ่คือมาจน
เพลงมันคือวะ
ตัวโกงดีกว่ามาจน
ขี่รถยังเหรอมาหับเหมือน
จักรยาน
ขี่จักรยานเหรอมาหับ
จักรยาน
พวงมาลัยเอาพี่เดี๋ยวนี้
ขี่จักรยานแล้วลมจะบ่เจ็บคันว่าใส่มันคันเร่งมันยานมือมันล็อกคันเร่งมันไป โอ้ย่างสอนท้าย
สนใจ
ย่างส่งไหนวะ
ย่างช่วงไหนวะ
เอ๊ะ สุดยอดดีๆครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศชื่นมื่นนะครับเนาะนี่ครับ มาเซอร์ไพรส์กันนะครับเนาะ เนี่ยอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์มาเซอร์ไพรส์ วุฒิกาฬสินธุ์อยู่ตรงหน้า
ใส่ถึงแล้วใส่ถึงแล้ว
เออ
โอ้ย
เออ มาท่านครับบรรยากาศวันตื่นวันเช้านะครับมาตอนนี้
ไอ้รถนั้นล่มเลย
เดี๋ยว มีแต่สารถตัดบ่
ขนมเลยเอาขนมสลับกันขนมปังขนมหยังอะไรล่ะเอานมมาแล้ว
คุณปิดไปแล้วจะไปกินพิซซ่า
เดี๋ยวมันรู้มันจะยังว่าโดนัทบ่โดนัท
กูเอาให้
เออโดนัทครับ
บ่โดนกินดอก
โดทนกินดอก
แดงไปเอาอันนี้รถของไผ่นะ
โดทนกิน
พ่อบอกว่าสิพาไปกินพิซซ่าปิดอันนี้เลยเคยกินยังพิซซ่า
โอ้เสียบดอก
อยากกินหรือเปล่าหรือว่าที่กินหมูกระทะเอาเลือกเอา
เฮ้ย
สองอย่างที่เอาอย่าง
ลั่นแล้วเว้ยเมื่อกี้มันสี่แสนอะไรวะ
ใช่ล่ะ
ฮะ
ยังไหม
รับชมเลย
ติดตามนะครับ เพลงวาสนานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสู้ไปน้ำกันครับ
เดี๋ยว
ก้าวไปฟัง
ซีเรียสว่ายังไก่อยู่ก็จะสีลบ อ่าซ้ำนี่ละ ไม่ยังไร ครับ อันนี้คุณเป็นใครคุณเป็นใครคุณทำไมคุณใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อจะไปหางานต่อค่ะ
คุณเป็น เป็นไข้หรือเปล่าเนี่ยคุณเอาโรคมาติดไม่ได้นะ
นี่เราวันที่วันที่ยี่
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยี่สิบสองนะเราปล่อยเพลงวาสนา
เราจะไปไก่ชาทิตด้วยชาทิตมาเต็ดลอยเอียด ยังไปเที่ยวใช่เนี่ย จะไปห่างกันสองเมตรจะไปไก่
อันนี้เนี่ยเขาไม่ทานเลย
อันนี้
นอนซี่กันก็หา
อันอันอันนี้อันนี้ยังว่าลงเทปเนาะ
<laughs> ให้จังเหรอ
ไอ้อย่าง
มามาส่งเลยบ่ โอเค
เอ๊ะมาเลยในรถรถรถเดินนอนเนาะ
เออโอเคโอเคครับสำเนียงนะครับพี่น้องครับ พาลูกพาเมียจานบุญกาฬสินธุ์มาเสื้อไผ่ครับไม่ยังไร ครับโอเคครับสวัสดีครับ